ดรเฉงเพิ่มไหมคะ
ค่ะ เพิ่มไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดไหมคะหรือว่าเสียงแทรก
ได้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 ยินค่ะ ได้ยินเดี๋ยว
ค่ะนะคะ ก็
วันนี้เห็นอากาศมันเย็นก็
ถึงจำได้ตอนที่ถึงเริ่มเรียนปอเอกอะค่ะ
ก็เลยทำน้ำมันธัญพืชแล้วก็ผัก
ที่ที่จิตอาสาเนี่ยให้กำลังใจอย่างหนึ่งค่ะ
คลุกผักด้วย แล้วนี้พอถึงเวลาจริงๆ
ถ้าเธอไม่เรียนชาตินี้เธอก็ต้องเรียนชาติหน้า
สดไม่ทัน พี่น้องก็ไปยืนรอ
อะไรก็ตามที่เราทำไม่เก่งในชาตินี้ชาติหน้าเราก็เริ่มที่ไม่เก่ง
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันมันไม่ใจร้อนมันรู้สึกว่า
แต่ถ้าชาติเนี้ยเราเริ่มฝึกไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่เสร็จ
ชาติหน้าเราอาจจะเป็นคนเก่งในเรื่องนั้นก็ได้
ที่จะถามทำไมเลย
เพราะฉะนั้นค่ะถ้ามีโอกาสที่ต้องเรียนหรือต้องเรียนรู้อะค่ะ
ก็เลย จำได้ว่าไม่ใช่ว่าหมูคิดว่าโอเคทำประมาณโอเคดีแล้วก็ทานน้ำมันพืช
แม้เราจะไม่เก่งแต่มันก็คือจุดเริ่มต้นค่ะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละครั้งที่เราจะไปเจอเราจะเป็น
แล้วก็ทำผักสดตอนเย็นก็จะผัก ถ้าไม่งั้นก็ต้องเพิ่ม
อะไรนะคะ เด็กเก่ง
ไม่งั้นต้องเพิ่มอ่า
หรือว่าเด็กไม่เก่งในเรื่องนั้นนะคะแต่เราก็รู้ว่าทุกเรื่องเนี่ย
เพิ่มเมนูที่ทำหมายถึงว่าเพิ่มเครื่องเครื่องเมนู
มันจะมีคนที่เพิ่งเริ่มเรียน
เพราะทำซุปผัก
ค่ะ
ต้มก่อนแล้วก็
เราจะเป็นคนตรงไหนก็ตามเราก็ต้องยินดีให้ได้รวมทั้งก็
ไม่ต้องรอ แต่น้ำมันธัญพืชมันต้องรอให้เขา
ไม่อิจฉาใคร
ตลาดก็ไม่หายอยู่
แล้วก็ไม่หมิ่นใครค่ะ เพราะนั่นคือขาดทุน
ถ้าหายมา ลงแล้วเลยก็เลย วันนี้ก็เลยไม่ทำแต่พี่น้องก็ช่วยช่วยล้างผัก
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ สรุปว่า เป็นคำอาจารย์นะคะว่าอาจารย์ช่วงที่มีการเรียนอาจารย์บอกว่านักปฏิบัติธรรมนะ เขาจะสามารถเรียนรู้อะไรทางวัตถุทางโลกเนี่ยได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าถ้าใจ โล่งๆร่มๆแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกเรื่องแหละถ้าเราถ้าเราจัดสรรเวลาได้แต่เราก็เอาไอ้ที่มันมีประโยชน์สูงสุดณเวลานั้นสุดท้ายเวลาเทียบเราก็ต้องเทียบประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วนะคะ บางทีที่เราไม่ได้เรียนบางอย่างเนี่ยเพราะว่า คุณลักษณะของเรา เรามี ต้องบำเพ็ญเรื่องนั้นเอาอย่างเช่นพี่สมภาต้องมาบำเพ็ญ บำเพ็ญหน้าจอด้วยนะมาทำรายการสายด่วนนะช่วยตอบปัญหาสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้ไม่เอื้อที่เราจะทำพัฒนาที่ว่าจะไปเรียนรู้บางอย่างแต่เราก็จะมีฐานที่เราถนัดของเราแพทย์วิถีธรรมก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ทุกแขนงเลยนะคะ อ่าเราจะเห็นว่ามีพวกเรามีศักยภาพกันมากนะเราแบ่งกันนะคะ แบ่งกันเนี่ยมีศักยภาพด้านนั้นพัฒนาไป แต่ว่าถ้าท่านใดอยากเรียนรู้เพิ่มก็ไปก็ไปเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญนั้นได้ ใครอยากเหมือนกับว่าใครอยาก ทำฐานไหนมีอิทธิบาทกับฐานไหนเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ใครได้เข้ามาอยู่กับพวกเราก็จะรู้ว่า พวกเรามีอะไรในเรื่องของการเรียนนะพวกเรามี จุดให้เรียนมีที่ให้เรียนเนี่ยหลากหลายมากนะคะหลากหลายมากด้านวัตถุนะแล้วก็จะมีแต่ระดับที่ ต้องยอมรับว่าเออเป็นระดับที่ว่าที่ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เลยแหละ ที่พวกเราได้ได้อ่าได้รู้กันเนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ทุกเรื่องอย่างที่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็สุดท้ายเราก็จะได้อยู่ฐานที่เหมาะสมกับเราณเวลานั้นนะ <laughs> โอเค